สวัสดีครับ วันศุกร์ 24 มกราคมนะครับ 2568 เรามาดูสถานการณ์กราฟทองคำกันสำหรับในรอบสัปดาห์นี้ครับ วันนี้นะครับทองคำแรงขาบายในช่วงเช้านี้ยังได้เปรียบนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยเปิดตัวแล้วก็ยกตัวขึ้นไป ตั้งแต่ time frame เล็กๆนะครับสำหรับใครที่ follow buy มานะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะ มีการแถลงการของประธานาธิบดีสหรัฐ ในช่วงเวลา 5 ทุ่มของเมื่อวาน เราก็จะเห็นว่า เมื่อวานนะครับสถานการณ์กราฟทองคำนะครับเข้าโหมด sideway นะแล้วก็มีการทิ้งตัวลงไปนะครับ แต่กราฟเนี่ย ก็ยังมีการดันขึ้นนะครับ มีการดันขึ้นในช่วง เขาเรียกว่า ค่ำๆนะค่ำๆแล้วก็ กดตัวลงมารอบหนึ่งนะครับ ประมาณ 2 ทุ่ม เพราะนั้นในช่วงของข่าวสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ประธานาธิบดีได้มีการแถลงการก็มีการยกตัวขึ้นไปนะครับ เกือบขึ้นไปทำไฮ ก่อนหน้านี้ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นการแข็งค่าอ่อนค่าของ currency ที่มีข่าวมาเป็นตัวหนุนนะครับ เพราะนั้นวันในรอบสัปดาห์นี้นะครับ มีการยกตัวขึ้นไปทำ แต่จะเป็น test นะครับ high เดิมเมื่อวันก่อนประมาณ 26 2763 นะครับวันนี้ก็พยายามขึ้นไปอีกรอบหนึ่งไม่รู้ว่า นะครับทะลุ high นี้ขึ้นไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะยืนได้ไหม ในส่วนของ UnicornPanel ครับ ในส่วนของ Time Frame Day 4 ชั่วโมงนะครับ ที่เราดูประเมินสถานการณ์กัน ตอนนี้ ราคาเนี่ย ขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งนะครับ 276 กว่าๆนะครับ วันนี้มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปถึงไหนนะครับ เราก็ดึง indicator ตัว DoDee Pivot เข้ามาครับ เป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่า resistance 3 อยู่ที่ 2772 ก็เป็นราคาที่ เกือบทำลาย FVG ของ High ชุดนี้เหมือนกัน ราคาตรงนี้น่าสนใจนะครับ ราคาตรงนี้น่าสนใจ ถ้าเขาสามารถ test 2773 2772 2773 ได้โซนนี้ ก็ เป็นโซน sell อีกโซนหนึ่งที่ราคาค่อนข้างที่จะสวย ตอนนี้ดูจากการขึ้นไป test นะครับ มีโอกาสขึ้นไปได้อีกนะครับ 2776 ประมาณนี้นะครับ ถ้า ยังดันขึ้นไปต่อก็ต้องไปลุ้น high ที่ทำลาย high เดิม ซึ่ง high เดิมก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่สำหรับโซน ข้างบน กรอบล่างนะครับ 2790 นะฮะ ส่วน ข้างล่างนะครับ ข้างล่างราคาที่ 4 ชั่วโมงนะฮะ โซนข้างล่าง ก็ แนวรับแรกที่เรามองไว้ก็จะประมาณ 4 ชั่วโมงไม่มี FVG ให้เรา ได้ เช็คราคานะครับ เพราะราคาจะอยู่ประมาณนี้เลย 4 ชั่วโมง 2720 แต่กว่าจะลงมาที่ 2720 ได้จะมีด่าน ต่างๆที่ทาง ราคาทองคำเขาทำราคาไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณนี้มาเทสหนึ่งรอบแล้วนะครับ 2735 ก็เป็นราคาที่ สนใจนะครับ น่าสนใจในการ เทสฝั่งขาบาย ตอนนี้กรอบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ อาจจะ ขึ้นไปทำไฮเดิมของวันก่อนหน้านี้ แล้วก็อยู่ในส่วนของแกลบตรงนี้ สามารถหยอดได้นะฮะ ก็มีสิทธิ์ที่จะหยอดได้หนึ่งไม้ประมาณ 2767 อันนี้เป็นทองคำในช่วงเช้านะครับ แรงบวกในฝั่งขาบายก็ยังมีอยู่นะฮะ ส่วน สกุลเงินนะครับ เรามาดูสกุลเงินกันนะครับ ในกลุ่มของ GBP มีการยกตัวขึ้นไปนะครับ มีการแข็งค่าขึ้นจากในสัปดาห์ก่อนนะครับ GBP มีการอ่อนค่าค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดนะ วันนี้อย่างที่บอกครับ แรงของ GBP ก็มีโอกาสที่ มีการยกตัวขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้ครับข่าวตั้งแต่ ข่าวในช่วงเช้านะครับ มีผลกระทบกับ JPY ซึ่งอีก 29 นาทีมีการแถลงการจากธนาคารกลางของประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีการตัดสินใจเกี่ยวกับดอกเบี้ยนะครับ การคาดการณ์ของดอกเบี้ย ในกลุ่มของ JPY ก็จะ มีการคาดการณ์ สูงขึ้นด้วยนะครับ มีผลกระทบแน่นอนอีกประมาณ 1 ชั่วโมงข้างหน้า ในช่วงบ่ายนะครับ ก็มีการประกาศ Core PMI ของทางยุโรปแล้วก็ทางอังกฤษ บ่าย 4 โมงเย็น ก็มีผลกระทบแน่นอน ส่วน 3 ทุ่ม 45 วันนี้นะครับ Core PMI นะครับ เป็นการประกาศดัชนีการจัดซื้อ ฝ่ายจัดซื้อของทางสหรัฐอเมริกาก็ ฟังติดตามข่าวกันนะครับสำหรับ ในกลุ่มของ PMI ซึ่งเป็นการประกาศวันศุกร์ด้วย วันศุกร์ก็ระมัดระวังในการเทรดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ขึ้น high ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้น high ไปเรียบร้อยแล้ว 26 อีกประมาณ 200 จุดเอง ก็มีสิทธิ์ขึ้นไป test ได้นะครับ test ไม้แรกก็คือในโซนของ buy SL อยู่ที่ประมาณ 78 SL อยู่ที่ประมาณ 78 นะครับ อันนี้ก็คือโซนทองคำ GBP ที่มีผลกระทบที่แข็งค่าขึ้น เดี๋ยวเราไปดู GBP แป๊บหนึ่งครับ เช้านี้ยกตัวขึ้นไปนะครับ GU Sideway นะครับ เพราะว่า U ก็ยังกดดันการแข็งค่าอยู่ ส่วน GJ ก็เห็นการขึ้นของกราฟได้ชัดเจนขึ้นนะครับ GBP อันนี้ก็เป็น GBP ในส่วนของ JPY โดยตรงนะครับ โซนอื่นก็ยังพักตัวอยู่ โอเค อันนี้ก็คือ UnicornDashboard ในช่วงเช้านี้นะครับ เข้าโหมด Sideway มี GBP ที่มีความชัดเจนของการแข็งค่า แล้วก็โซนอื่นก็ยัง sideway อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากติดตาม Currency ของทาง สกุลเงินนะครับ ในช่วงบ่ายก็น่าจะมีการชัดเจนขึ้น แคนาดาน่าสนใจนะครับ มีการแข็งค่าขึ้นไปนะ แต่ยังไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่า CSM ในช่วงเช้ายังไม่สามารถที่จะ control ได้ แต่ในส่วนของ MA1 กับ MA2 เราก็จะเห็นได้ว่าโหมด sideway เนี่ย เวลาเขาจะขึ้นเขาก็จะเป็น sideway up ถ้าเขาจะลงเขาก็จะเป็น sideway down เราสามารถดูใน 2 ช่องนี้ได้นะครับ ในการ follow นะครับ GOT เป็น sideway down แต่โซนส่วนใหญ่จะเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ sideway down เนี่ยเขากำลังยกตัวขึ้นนะครับ GCAD เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ GFUNG ยกตัวขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ GJ นี่ชัดเจนมากนะฮะ ส่วน USD ก็ยังพักตัวอยู่ไม่ว่าจะเป็น UJ UCAD UFUNG นะครับ เป็น sideway นะครับ EU ก็ยัง เป็นทรงขาขึ้นนะครับ เพราะว่า EUR แข็งค่านะ EUR แข็งค่ากว่า GU ชัดเจนก็ต้องเป็นโซนขาขึ้นนะครับ เพราะว่า GBP แข็งค่า เราเทียบได้จาก currency ตัวนี้นะครับ ในการสังเกตก็จะดูภาพรวมของ MA1 กับ MA2 ส่วน Parabolic SAR D% แล้วก็ Fibo ก็จะเป็นตัวดูโซนใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ OJ นะครับ OJ ก็ ทรงขาขึ้นได้นะครับ ที่ชัดเจนอีกตัวหนึ่ง GJ แล้วก็ NJ นี่เป็นทรงขาขึ้นนะครับสำหรับการตรวจเช็คของ UnicornDashboard โดยการใช้ โซน Indicator โซนใหญ่นะครับ Parabolic SAR D% ก็ในกลุ่มของ Pivot แล้วก็ FD ครับ Fibonacci Time Frame Day ส่งให้นะครับสามารถที่จะเช็คเทรนด์ได้ในช่วงเช้า อันนี้ UJ นะครับ ทองคำของเราก็อย่างที่บอกครับขึ้นไป ทำ high 2765 เรียบร้อยครับ นี่ก็คือสถานการณ์ในช่วงเช้าของทองคำแล้วก็สกุลเงินนะครับ ก็ติดตาม การวิเคราะห์สถานการณ์นะครับได้ ถ้า มีช่วงไหนที่มีความผันผวนอาจจะมีการวิเคราะห์ให้ฟังเป็นพิเศษนะครับ ในกลุ่มของ CoachJackyFX.com นะสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกันด้วยครับ